สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อหมาครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกมลทัศน์หมาครับ ฉันชื่อหมาเอง
เอา ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
วัด
บาสครับ ชื่อจริงเหรอครับ
ปิงตา
อืม กะอะไร กะอะไร
กมลทัศน์
มนทัศน์นามสกุลอะไรครับ
ธรรมาดิ
คำมาลี
อะไร
คำมาลี
ธรรมาดิ
อ่าแล้วคนโน้นอ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อน คนนี้ชื่ออะไรครับ
เบส
เบสครับเหรอ
ใช่
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชัยจันทร์
ฮะ
ชัยจันทร์
อะไรนะ
ชัยจันทร์
ชายจันทร์
คือใคร ดิถาศักดิ์
ใช่ชัยจันทร์อะไรเหรอ
ชื่อใคร เราชื่อใครมา
อะไรชัยจันทร์
ดิถาศักดิ์สิ
ชัยจันทร์เร็ว
นามสกุลอะไรอ่ะ นามสกุลอะไร
เอ๊
เอาพี่เบสชื่อจริงชื่ออะไรลูก
เอ๊ ชัยจันทร์
อะไรนะชลตัน
ชัยจันทร์ ชัยชัย
คืออะไรชลตัน ใครอ่ะ ใครใคร
แม่มดไง
แม่มด
ใช่
แม่มดไหน
แม่มดแม่มดผู้หญิง
แม่มดผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แม่มดผู้หญิงเย็ก
สวัสดีครับ
อย่าเชื่อว่า
<laughs> คนไหนชื่อเบสยกมือขึ้น
ตักเตะตักเตะ
เออ แล้วคนไหนชื่อบาสอะ
ตักเตะตักเตะ
ยกมือขึ้น คนไหนชื่อบาสยกมือขึ้นโอเค
เตะ ตักเตะ ตักเตะตักเตะ
วันนี้เอาอะไรมาเล่นน่ะ วันนี้เอาอะไรมาเล่นให้พ่อดูหน่อยแล้ว เอาอะไรมาเล่นครับ
เอาวันนี้มา
นี่อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะบอก อันนี้คือแท่งเรืองแสงใช่ไหม
แท่งเรืองแสง
อ่า แท่งเรืองแสงแล้วนี่สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง อ่า แล้วนี่สีอะไร
สีเขียว
เขียว
สีเขียว โอ้ เก่งนะ แล้วเนี่ยที่บาสถือนี่สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
เดี๋ยวนี้สีส้ม
อ๋อ สี อันนี้สีส้ม
เดี๋ยวนี้สีแดง
อ่า แล้วก่อน ก่อนเล่นต้องทำไงก่อน
อืมทำยังไง
จะต้องต้องอะไร ต้องหักใช่ไหม
ต้องต้องบีบแบบนี้
เออต้องบีบ บีบ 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 แล้วมันจะมีแสงใช่ไหม
ใช่พี่บอมบีบแล้วมันไม่แป๊กแป๊กอะ
อืม อ๋อ
แป๊กได้น้อย
เราบีบไปแล้วไง มันบีบได้ครั้งเดียว
เพราะว่าพ่อพ่อเบสบีบได้เยอะเลยนะ
เออ บีบได้เยอะเลยเหรอ
ใช่
ต้องบีบแบบนี้เหรอ
ต้องบีบแบบนี้เหรอ บีบแบบเนี้ย
อืม
ทำไมบีบแบบนี้ได้ ทำไมมันไม่ได้ยินเสียง
อ่ะ มันโดนหักไปแล้วไง มันหักได้รอบเดียว
อันนี้ยังไม่ได้
มันบีบได้รอบเดียว มันก็มีแสงรอบเดียวนะมันก็จะ แสงมันก็จะหายไปเอง
เขาได้เสียงมันแป๊กแป๊กกันเหมือนตดเลยอ่ะ
อืม
กับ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  เก้าเก้า เก้า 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 เจ๊จ้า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  ไม่เอาไม่เปิดไฟ
เปิดดิ
ไม่เปิด พี่ก็อยากเปิด
เอาเต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว มามา เดี๋ยว ไม่เคย เคย เพราะว่าพ่อเวทจะทำยังไงให้ดู
พ่อ พ่อทำไมมัน
จะทำยังไง
ทำไมมันต้องกลายเป็นสีส้มไปหมดเลย
พ่อ พ่อเวทจะทำยังไงให้ดูครับพ่อเวทจะทำยังไงให้ดู
เฮ้ยอ่ะโอ้โหสวยเลยอะ
จบแล้วจะมาหาเพลงใหม่ หาเพลงอะไรดี